สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในคลิปที่สองนะครับ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันสำคัญทางศาสนา คือวันที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนานะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องวันวิสาขบูชา ถ้าอยากรู้รายละเอียดอะไรครับ เรามาติดตามในคลิปที่คุณครูเตรียมให้นะครับ
วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ตามปฏิทินจันทรคติของไทย วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญสามประการคือ หนึ่ง เป็นวันประสูติของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาละ ณ สวนลุมพินีวัน ตรงกับวันเพ็ญเดือนหก ก่อนพุทธศักราช แปดสิบ ปี ครั้นเมื่อประสูติได้ห้าวันก็ได้รับการถวายพระนามว่าสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่าสมปรารถนา สอง วันวิสาขบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หลังจากเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชได้หกปี จนเมื่อพระชนมายุ สามสิบห้า พรรษา พระองค์ก็ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ณ ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ฝั่งแม่น้ำเนรัญชยา ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้เรียกว่าพุทธคยา สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในวันวิสาขบูชานี้คืออริยสัจสี่ ซึ่งเป็นความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ ทุกข์ คือปัญหาของชีวิต สมุทัย คือต้นเหตุของปัญหา นิโรธ คือความดับทุกข์ มรรค คือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ ข้อสาม วันวิสาขบูชา เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จสู่ปรินิพพาน พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา หลังจากที่ตรัสรู้และแสดงธรรมเป็นระยะเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี พระองค์ทรงเสด็จขันปรินิพพาน ณ ป่าสาละ เมืองกุสินารา วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญที่สุดทางพระพุทธศาสนา และเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สิบสอง องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลก และได้กำหนดให้วันวิสาขบูชานี้เป็นวันหยุดหนึ่งของสหประชาชาติอีกด้วย เพื่อให้ชาวพุทธทั่วโลกได้มีโอกาสประกอบพิธีบำเพ็ญบุญในวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระบรมศาสดา กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนพึงปฏิบัติในวันวิสาขบูชา ได้แก่การทำบุญใส่บาตร ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา ร่วมเวียนเทียนรอบอุโบสถที่วัด เพื่อรำลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จัดแสดงนิทรรศการประวัติหรือเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับวันวิสาขบูชาตามโรงเรียนหรือสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ความรู้และเป็นการร่วมรำลึกถึงความสำคัญของวันวิสาขบูชา
จากการที่นักเรียนได้เรียนรู้ยังไงครับ มีความสุขมีได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระศาสนาและความสำคัญยังไงบ้าง ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะมีต่อในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ